สวัสดีครับ ผมนายขนองชนสว่างวัฒนกิจนะครับ ผมเป็นนักศึกษากายภาพบำบัดชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับผม ในวันนี้เนี่ยผมก็จะนำพาทุกท่านไปรับชมกับเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมอง รวมไปถึงวิธีการออกกำลังกายให้แก่ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองด้วยนะครับผม ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเนี่ยเราไปรับชมเนื้อหาวันนี้กันเลยครับ โรคหลอดเลือดสมองคือโรคอะไร ตัวโรคนี้เนี่ยก็คือภาวะที่สมองของเราเนี่ยขาดเลือดไปเลี้ยง ซึ่งเกิดจากหลอดเลือดเนี่ยเกิดการตีบแตกหรืออุดตันนั่นเองครับผม ซึ่งจะส่งผลให้ระบบประสาทและกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับผม โดยตัวโรคนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทด้วยกัน คือเกิดจากหลอดเลือดสมองเนี่ยมีการตีบหรืออุดตัน และส่วนอีกอันหนึ่งคือเกิดจากหลอดเลือดสมองแตกนั่นเองนะครับ โดยเราก็จะมาเริ่มกันที่โรคหลอดเลือดสมองอุดตันหรือตีบนะครับผมหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า ischemic stroke นั่นเอง โดยสาเหตุของเส้นเลือดสมองตีบเนี่ยก็เกิดจากการที่มีไขมันสะสมที่ผนังของเส้นเลือดนะครับผมเกิดการตีบแคบลงทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนไปที่สมองได้ไม่ดีครับผมความยืดหยุ่นของหลอดเลือดก็น้อยลงก็เกิดทำให้สมองเนี่ยขาดเลือดได้ครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือโรคหลอดเลือดสมองอุดตัน สาเหตุคือเกิดจากการที่มีลิ่มเลือดหรือมีสิ่งต่างๆ ที่มันสามารถอุดตันหลอดเลือดของเราเนี่ยไปอุดตันหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองของเราทำให้สมองเนี่ยขาดเลือดได้นะครับ ถัดมาอย่างที่2เนี่ยก็คือโรคหลอดเลือดสมองแตกนั่นเอง ซึ่งสาเหตุเนี่ยเกิดได้หลากหลายครับผมเนื่องไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดเนี่ยของเราเนี่ยมีความเปราะบาง แล้วก็อาจจะมีการโป่งพองออกทำให้สูญเสียความยืดหยุ่น เมื่อเจอกับความดันเลือดที่มันสูงๆเนี่ยก็จะดันให้เส้นเลือดของเราเนี่ยแตกได้ หรือก็เกิดจากคนที่มีภาวะความดันโลหิตสูงเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงที่จะทำให้หลอดเลือดสมองเนี่ยแตกออกมา แล้วก็ส่งผลให้ผู้ป่วยเนี่ยเสียชีวิตได้ในเวลาอันรวดเร็วนะครับ โดยปัจจัยเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยก็มีด้วยกันหลากหลายสาเหตุนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุที่เพิ่มมากขึ้น ก็จะส่งผลให้หลอดเลือดมีประสิทธิภาพลดลง หรือหลอดเลือดมีความสูญเสียความยืดหยุ่นเนี่ยก็จะทำให้หลอดเลือดเสื่อมแตกง่ายปริง่าย มีหินปูนหรือมีไขมันมาเกาะก็จะทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดสมองได้มากกว่าคนทั่วไปครับผมหรือภาวะเลือดแข็งตัวไวกว่าปกติเนี่ยก็จะทำให้สร้างลิ่มเลือดไปอุดตันตัวของหลอดเลือดของเรานะครับผมแล้วก็ผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานความดันไขมันเนี่ยคือความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดสมองเป็นอย่างมากเลยนะครับ โดยผู้ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยก็จะแสดงอาการออกมาให้เราได้เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแขนขาอ่อนแรงกล้ามเนื้อใบหน้าอ่อนแรงครึ่งซีก พูดไม่ชัดปากเบี้ยว มุมปากตก มีอาการปวดหัวหรือปวดศีรษะเนี่ยเฉียบพลันเลยนะครับผม การมองเนี่ยก็ จะมองแบบตาพร่าตาเบลอ มองเห็นแค่ครึ่งซีก แล้วก็จะเดินเซหรือทรงตัวลำบากตามมานะครับ ซึ่งหากเราเกิดโรคหลอดเลือดสมองเกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าย่อมมาพร้อมกับภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับผมใน ไม่ว่าจะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของเราอาจจะเกิดเป็นภาวะซึม เศร้าในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองได้ หรือมีการสูญเสียความทรง จำที่เคยมีนะครับผม มีอาการ กลืนอาหารลำบากสำลักอาหารอาจจะนำไปสู่ภาวะปอดติดเชื้อได้ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยอาจทำให้เราเนี่ยปลีกตัวแยกออกมาจากสังคมโดยสมบูรณ์นะครับ โดยการป้องกัน เราจากโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยก็สามารถทำได้หลากหลายวิธีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือการงดความเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้น เช่น การงดการสูบบุหรี่ดื่มสุรา งดคาเฟอีน พวกกาแฟหรือชาทั้งหลายนะครับผมหลีกเลี่ยงสารเสพติด แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่มี คอเลสเตอรอลที่สูง แล้วก็มีไขมันอิ่มตัวที่สูงครับผมเราก็จะหันไปเน้นการออกกำลังกายทานผักทานผลไม้แล้วก็ควบคุมอาหาร ควบคุมอาการต่างๆของโรคประจำตัวเนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติดีนั่นเอง
ต่อไปจะเป็นการสาธิตวิธีการออกกำลังกายแบบทำให้หรือ Passive Exercise โดยประโยชน์ของการออกกำลังกายแบบทำให้ 1. คงช่วงการเคลื่อนไหวของข้อต่อและกล้ามเนื้อ 2. เพิ่มการไหลเวียนเลือดและน้ำไขข้อ 3. ลดปวด 4. กระตุ้นการรับรู้การเคลื่อนไหวของข้อในผู้ป่วย โดยการทำการออกกำลังกายแบบทำให้มีหลักการดังนี้ 1. ผู้ดูแลเคลื่อนไหวแต่ละข้อโดยจับบริเวณใกล้ๆข้อของผู้ป่วย 2. หากผู้ป่วยมีอาการปวดที่ข้อ ผู้ดูแลต้องช่วยประคองเมื่อเคลื่อนไหว 3. ผู้ดูแลควรเคลื่อนไหวให้เท่าที่ผู้ป่วยไม่มีอาการปวดเพิ่มขึ้น และห้ามเกินช่วงการเคลื่อนไหวปกติ 4. ผู้ดูแลพาออกกำลังกายเป็นจังหวะช้าๆ และไม่ควรฝืนใช้แรงหรือต้านอาการเกร็งของผู้ป่วย โดยการทำออกกำลังกายแบบทำให้จะทำท่าละ 5-10 ครั้งต่อรอบ 3 รอบต่อวัน และ 5-7 วันต่อสัปดาห์ ท่าที่ 1 ท่าเคลื่อนไหวสะบัก โดยท่าเริ่มต้นจะให้ผู้ป่วยนอนตะแคงหันหน้าเข้าหาตัวเรา โดยให้ข้างที่อ่อนแรงอยู่ด้านบนดังภาพ และผู้ดูแลจะทำการวางมือไว้ที่สะบักทั้งด้านบนและด้านล่าง และเคลื่อนไหวไปตามลูกศรดังที่แสดงในวิดีโอ ท่าที่ 2 ท่ายกแขนขึ้นลง โดยผู้ดูแลจะจับแขนด้านผู้ป่วยข้างอ่อนแรง ทำการจับไปที่แขนดังภาพ และทำการยกขึ้นแนบหูเหนือศีรษะ และทำการเหยียดออกวางลง ท่าที่ 3 ท่ากางหุบแขน โดยผู้ดูแลจะจับแขนข้างอ่อนแรงของผู้ป่วยดังแสดงในภาพ และทำการกางแขนของผู้ป่วยดังคลิปวิดีโอ และทำการหุบลงแนบลำตัว ท่าที่ 4 ท่าหมุนข้อไหล่ โดยผู้ดูแลจะจับแขนของผู้ป่วยตั้งขึ้น และทำการหมุนขึ้นและลงตามลำดับดังแสดงในคลิปวิดีโอ ท่าที่ 5 ท่างอเหยียดข้อศอก โดยผู้ดูแลจะจับศอกด้านอ่อนแรงของผู้ป่วยดังแสดงในภาพ และทำการงอศอกและเหยียดศอกออกตามลำดับดังคลิปวิดีโอ ท่าที่ 6 ท่าคว่ำหงายมือ โดยผู้ดูแลจะทำการตั้งศอกของผู้ป่วยขึ้น และทำการคว่ำและหงายมือตามลำดับ ท่าที่ 7 ท่ากระดกข้อมือขึ้นลง โดยผู้ดูแลจะจับแขนด้านอ่อนแรงของผู้ป่วยตั้งศอกขึ้น และทำการกระดกข้อมือขึ้นลงตามลำดับ ท่าที่ 8 ท่าโบกมือ โดยผู้ดูแลจะจับศอกด้านอ่อนแรงผู้ป่วยตั้งขึ้น และทำการโบกมือไปข้างบนและล่างตามลำดับ ท่าที่ 9 ท่ากำแบมือ โดยผู้ดูแลจะจับศอกด้านอ่อนแรงของผู้ป่วยตั้งขึ้น และทำการกำและแบมือแก่ผู้ป่วยตามลำดับ ท่าที่ 10 ท่างอเหยียดข้อสะโพก โดยผู้ดูแลจะทำการจับไปที่ขาข้างอ่อนแรงของผู้ป่วยดังภาพที่แสดง และทำการยกขึ้นตามลำดับดังในวิดีโอ ท่าที่ 11 ท่ากางหุบข้อสะโพก โดยผู้ดูแลทำการจับที่ขาข้างอ่อนแรงของผู้ป่วย และกางออก และหุบเข้าตามลำดับดังที่แสดงในคลิปวิดีโอ ท่าที่ 12 ท่าหมุนเข้าออกข้อสะโพก โดยท่าเริ่มต้นให้ผู้ดูแลทำการตั้งสะโพกและเข่าของผู้ป่วยในระยะ 90 องศา จากนั้นทำการหมุนเข้าและออกตามลำดับ ท่าที่ 13 ท่างอเหยียดเข่า โดยผู้ดูแลทำการจับไปที่ขาข้างอ่อนแรงของผู้ป่วย และทำการงอและเหยียดออกตามลำดับ ท่าที่ 14 ท่ากระดกข้อเท้าขึ้นลง โดยผู้ดูแลจับไปที่ข้อเท้าข้างอ่อนแรงของผู้ป่วย และทำการกระดกข้อเท้าขึ้นและลงตามลำดับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของการนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับความรู้โรคหลอดเลือดสมอง และทักษะวิธีการออกกำลังกายแบบทำให้แก่ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง สำหรับวันนี้ผมนายขนองชนสว่างวัฒนกิจขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ